สวยทุกสีดีทุกเล่ม NexTool Multi Functional Knife ออกมาปีกว่าแล้ว แต่ราคาณวันนี้ถูกลงมามากๆ ชอบสีไหนหรือชอบหมดทุกสีก็สั่งยกแพ็คมาเลย
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday
สวัสดีครับ รีวิวตัวนี้ค่อนข้างจะมาช้าไปเป็นปีเลยนะ เขาออกมาตั้งนานและนานมากเกือบ 2 ปีแล้วด้วยมั้ง NexTool Multi Functional Knife เป็นอุปกรณ์มีดพับหรือ multitool พกพาที่ใช้งานได้หลากหลาย จะเรียกว่า multitool ก็คงจะไม่ถึงกับ multitool นะ จะเป็นมีดพับมันก็เกินเลยกว่ามีดพับไปหน่อย มาทีเดียว 5 ตัวเลย รุ่นนี้เขาทำออกมาทั้งหมด 5 สี model number ต่างกันด้วยนะ ต้องดูรหัสที่ข้างกล่องนะครับ ท่านสั่งสีอะไร เดี๋ยวผมจะ insert แทรกภาพไว้ให้นะ ภาพทั้ง 5 สีเลย ถ้าเป็นสีดำเขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า NE 20096 Black อันนี้ NE 20100 คากิ คากิก็คือสีกากีอะนะ โมเดล NE 20097 สีแดง โมเดล NE 20099 สี blue สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรก็ประมาณนี้เนาะ NE 20098 Olive ก็สีเขียวมะกอก สีเขียว OD เขียว Army เขียวทหาร เขียวทบอะไรแล้วแต่จะเรียกกัน จะให้ดูทั้ง 5 สีทีเดียวเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูรีวิวตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวที่ผมเคยแกะไว้แล้วตัวสีดำเนี่ย กล่องเขาก็มาเป็นแบบนี้นะ สไตล์ของ Xiaomi NexTool เนี่ยตอนหลังๆนี่เขามีเป็นพันธมิตรกับทาง Xiaomi ให้ Xiaomi ทำ marketing ให้ขายดีขึ้นเยอะผิดหูผิดตาเลยนะ สเปคหลังกล่องเขาดูสเปคกันก่อนนะดูตัวมีดไปด้วยแล้วกัน ระหว่างที่ดูสเปคก็หยิบมาเลยจะได้ไม่ต้องลีลาแล้วเพราะมันเคยเห็นกันหมดแล้วล่ะ เปิดตัวกันมาเยอะแยะแล้ว มี user manual อยู่ในนี้ 1 แผ่น เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ วัสดุหลัก main material ก็จะมี 30 CR 13 30 CR 13 นี่คงจะเป็นใบมีดหลักตัวนี้นะ 30 CR 13 นี่ก็เทียบกับของอีกค่ายหนึ่งก็จะเท่ากับประมาณ 420 J2 นะฮะ ใช้ได้เลยละอีกตัวหนึ่ง 20 CR 13 20 CR 13 ก็น่าจะทำเป็นพวกใบอุปกรณ์ อื่นๆทั่วๆไปเงี้ยกรรไกรไขควงอะไรพวกนี้นะครับ 20 CR 13 ถ้าเทียบของอีกค่ายหนึ่งก็ 420 มีความเหนียวมีความทนทานใช้ในการทำเพลา ที่รับแรงบิดสูงๆอะไรพวกนี้นะ ส่วนประกับพวกอะไรพวกนี้ก็เป็น ABS โพลีคาร์บอเนตล็อตการผลิตตัวนี้มกรา 2023 ผลิตเมื่อต้นปี 2023 นะ ล็อกใบเนี่ยเป็นกลไกแบบ axis lock แต่ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือน axis lock ในมีดพับจริงๆนะ ถ้า axis lock จริงๆก็คือประมาณอย่างเงี้ย แน่นแน่นตึกแน่นมากๆเลย แต่อันนี้เขาจะเป็น axis lock แบบเป็นโลหะแผ่นๆน่ะไปล็อกกลไกตรงโคนใบไว้นิดเดียว ไม่ได้ล็อกทั้งแกนใบนะฮะ ดึงมาแบบนี้จะเป็นการปลดล็อก ดึงด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ถ้าจะให้นิ่มมือหน่อยก็ดึงทั้งสองด้านดูใบแรกกันเลยนะ เอาที่เห็นเห็นก่อนเลยดีกว่าเป็นห่วง ห่วงเนี่ยเขาย้ายตำแหน่งได้หมดเลยตรงนี้ จะเอาไว้ร้อยพวงกุญแจ ไว้ร้อยเชือกพาราคอร์ดไว้ร้อยกับไอ้ห่วง carabiner อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะทำแบบสวยๆมาคล้องมาร้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะใช้เป็นประโยชน์เวลาเกี่ยวกับ carabiner อีกปลายหนึ่งผูกกับเชือกแล้วก็ใช้โยนข้ามสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะตามแนว survival เขาทำกัน มีประโยชน์นะห่วงนี้ดี อีกใบหนึ่งอยู่ข้างๆห่วงเลย จะเป็นตัวนี้เข็มจิ้มถาดซิมการ์ด ถาดซิมการ์ดถาด memory card อะไรต่างๆ ก็จิ้มได้นะครับ จิ้มได้จิ้มลงไปไม่มีปัญหาอะไรเข้าได้สบาย แต่นี้ผมจะไม่ถอดผมขี้เกียจ reboot หรือมัน hot swap ว่ะรุ่นนี้อ๋อ hot swap ไม่ต้อง reboot อ่ะถอดได้เลยนี่ไง จิ้มมาละ มีประโยชน์นะ เวลาจะใช้มันหาไม่ค่อยได้อะติดมาไว้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะดูรูปลักษณ์ของตัวเขาก่อน มีตัวคัดล่องไปเลยนะ NexTool ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็มี NexTool เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นประกับโครงเป็นโครงสแตนเลส 20 CR 13 นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันวัสดุชนิดเดียวกัน เป็นโพลิเมอร์เหมือนกัน แข็งแกร่งทนทานแล้วก็เป็น ABS ด้วยก็คือทนความร้อนสูงด้วย รูปร่างบอกตรงๆว่าผมเห็นตั้งแต่ตอนออกมาใหม่ๆ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นทรงกล่องๆนิดนึงนะ ไม่ค่อยมีดีไซน์อะไรเท่าไหร่หรอกก็ธรรมดามากๆเลยมาดูใบแรกของเขากัน ใบแรกของเขาเนี่ยเปิดมาก็จะพบว่าใบทำ finish ผิวแบบ satin finish สีเป็นสีเงินด้านๆแบบนี้สวยงามเลยนะ ดูดีมีราคาเลย มี hole opener ตรงนี้แต่ว่าเปิดมือเดียวจะไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างมาทางนี้มากเกินไป แต่ก็พอได้อยู่แหละ ไม่ได้อะไรมากก็เปิด 2 มือธรรมดานี่แหละ เหมือนชาวบ้านเขาทำกัน ทรงใบดูเผินๆจะเหมือนทันโตะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าตรงส่วนของหัวใบเนี่ยไม่มีความคมนะฮะ เป็นธรรมดา ทรงมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับทรงมีดเหลาดินสอของเด็กนักเรียนเขาอะ ประมาณนั้นมากกว่า ความยาวส่วนของคมมีดประมาณ 4.43 มม ไม่แหลม เน้นให้ใช้งานได้แบบทุกเพศทุกวัย แต่คมมาก คมมากจริงๆ เดี๋ยวลองดูกันว่า เขาคมขนาดไหนนะ ไม่ธรรมดาเลยนะคมมากแล้วก็ 420J2 เนี่ยก็เป็นเกรดที่ใช้ทำมีดชั้นดีรักษาคมได้ดีคมทนรับง่ายไม่ค่อยเป็นสนิมแต่สนิมนี่บอกยากครับว่าจะเป็นหรือไม่ค่อยเป็นนะเพราะว่าอยู่ที่การเก็บรักษาของท่านผู้ใช้มากกว่าใบมันจะล็อกอยู่อย่างนี้นะเป็น axis lock แล้วก็ดึงตัวนี้ปลดแล้วก็ตบเข้ามาปิดใบได้เลยใบที่1ปิดไปแล้ว ต่อมาใบที่2ก็เป็นใบกรรไกรกรรไกรนี่เป็น satin finish เหมือนกันแต่ว่าการจบงาน finish ผิวจะค่อนข้างจะหยาบๆกว่าใบมีดอยู่พอสมควรนะฮะคมนะใช้ตัดเชือกตัดกระดาษแต่กระดาษนี่ไม่มีปัญหาตัดพวกแผ่นหนังตัดผ้าใบได้เลยเนี่ยเชือกแพ็คพัสดุที่หนาๆได้ที่เหนียวๆไม่ใช่หนาๆตัดเข้าง่ายๆเลยเดี๋ยวผมลองทบสองทบดูนะขนาดทบเดียวนี่ก็เหนียวมากแล้วนะเนี่ยสองทบขาด ฉลุยง่ายๆเลยนะครับกรรไกรคมใช้ได้ถึงแม้คมกรรไกรจะสั้นไปสักนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีให้ใช้นะประมาณ 1.7 เอ๊ะ 1.7 ป่ะเดี๋ยวดูอีกที 1.7 17 มม.นะครับประมาณนั้นเวลาเก็บกรรไกรก็ต้องเปิดอ้าสุดแบบนี้ก่อนเปิดอ้าสุดแล้วก็ปิดเก็บมาอย่างนี้ ต่อมาใบที่3ไขควงฟิลิปแบบปลายแบนซึ่งก็ดีกว่าไม่มีมันไม่ค่อยเป็นไขควงจริงๆจังเท่าไหร่นะเหมาะสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็มีตะไบแบบ2หน้าหน้าหนึ่งเป็นคมเดี่ยว single cut อีกใบหนึ่งเป็น cross cut แบบนี้ลายตัดขวางไม่ได้คมอะไรมากนะฮะใช้พอถูๆไถๆเสาเต็นท์ขอบอลูมิเนียมมีรอยมีอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้แต่งได้นิดหน่อยหรือว่ากรรไกรตัดเล็บตัดเสร็จแล้วก็ตะไบแต่งช่วยนิดหน่อยผมเป็นคนชอบใช้กรรไกรพวกนี้ตัดเล็บมากเลย โดยเฉพาะกรรไกรพวก multitool เนี่ยตัดเล็บดีดีไม่เคยซื้อกรรไกรตัดเล็บเป็นเรื่องเป็นราวผมใช้แต่กรรไกรพวกนี้มาเป็น20 ปีแล้วแล้วก็ล็อกทุกใบนะล็อกทุกใบเหมือนกันความแน่นถือว่าใช้ได้เลยไม่คลอนนะครับ ใช้ได้ดี ปิดมาต่อมาใบถัดมา เปิดขวดด้านในเนี่ยคือเปิดขวดด้านนี้คือเปิดกระป๋องเปิดกระป๋องนี่ ใช้ได้คมอยู่ แล้วก็ปลายก็จะเป็นไขควงแบนใช้งัดงัดแงะแงะอะไรแซะอะไรได้นิดหน่อย3มิลกว่าๆ 3.2 มิลนะครับปลายไม่ค่อยเป็นไขควงจริงๆจังๆเท่าไหร่ถ้าเกิดต้องการให้เป็นไขควงจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะต้องแต่งสักนิดหนึ่งใบก็เป็น satin finish เหมือนกันดูสวยงามดูดีมีราคาเรียบร้อยดีเก็บใบนี้ต่อมาดูใบสุดท้ายใบสุดท้ายเลยก็จะเป็นใบนี้ตัดเชือกตัดพวกพาราคอร์ดเชือกล่มหรือเชือกที่มันเส้นเป็นไนลอนลื่นๆความคมเขาก็ไม่ได้คมอะไรมากนะฮะตรงนี้ต้องใช้ออกแรงตัดเอาหน่อยเป็นใบแบบใบตะขอนะครับคมน้อยไปหน่อยใช้งานจริงจังแนะนำว่าน่าจะต้อง ใช้ฝีมือใช้ตะไบกลมตะไบหางหนูแต่งเพิ่มสักนิดหนึ่ง ตรงนี้เขาบอกเป็น ตัว ตั้งมือถือดูจากในแคตตาล็อกเขานะเขาจะให้ทำแนวๆอย่างเงี้ยเครื่องผมมันหนาเครื่องผมมันแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะ insert รูปให้ดูแล้วกันเขา ทำเขาตั้งอย่างเงี้ยเขาเอาเสียบไว้แล้วก็ไม่รู้ผมก็ใช้ไม่ได้เข้าใจ concept เขาอะเครื่องผมมันหนามากสำหรับราคาเนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆที่ผมไม่เอามารีวิวเนี่ยเพราะตอนนั้นมันประมาณเกือบ400หรือ400กว่าบาทด้วยซ้ำไป420แถวๆนี้นะผมว่ามันสูงไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้Orada Battery หรือแบตเตอรี่ไทยแลนด์เนี่ยเขาเอาเข้ามาขายแบบ200ต้นๆเองนะ229 239อะไรประมาณนี้ซึ่งถือว่า ถูกมากๆแล้วก็คุ้มถ้าเผื่อราคานี้นะราคานี้น่าใช้มากเก็บไว้ใช้ติดกระเป๋าติดรถติดไว้ในเก๊ะหน้ารถไว้ในกล่องเครื่องมือท้ายรถติดกระเป๋าเดินทาง เวลาไปเที่ยวไปต่างประเทศเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับแต่ระวังอย่าติดกระเป๋าติดตัว carry-on ขึ้นบนเครื่องนะสแกนเจอก็เก็บทิ้งหมดโครงสร้างเขาก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมเอาตัวที่เขาถอดแล้วนะในแคตตาล็อกเขามา insert ให้ดู เขาก็ใช้ประแจ T-Star ธรรมดาใช้แค่นี้เองเครื่องมือง่ายๆเครื่องมือที่ให้มาค่อนข้างจะมีประโยชน์ใช้ได้จริงโดยเฉพาะใบมีดดีมากคมมากใช้ได้ทุกเพศทุกวัยคือบอกแล้วว่า ตรงปลายเขาจะไม่แหลมไม่คมก็จะลดอันตรายลงไปได้นะระวังแต่เรื่องตรงส่วนของคมมีดตรงนี้เท่านั้นหน่อยเท่านั้นเองใบกรรไกรใช้ได้ดีเลยล่ะใบ เปิดกระป๋องเปิดขวดนี่ดู ทรงแล้วใช้ได้แน่นอนไม่มีปัญหาก็จะมีแต่ใบที่ใช้ได้จำกัดหน่อยก็คือไอ้เรื่องของตัวตะขอตัดเชือกหรือตัด safety belt เนี่ย ควรจะคมกว่านี้อีกหน่อยขนาดเขาให้มาแล้วนะฮะขนาดที่เขาแจ้งมาก็คือ75 มม. ความยาวสุดของทั้งด้ามเลยนะ75ได้ตามที่เขาบอกน้ำหนักเขาไม่ได้บอกมาต้องชั่งเองเนาะ ไม่หนักอะฮะเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือแบบเน้นพกพาเบาๆอ้าว 75.8 ต้องตีซะ76 แล้วล่ะเพราะว่ามัน ค่อนข้างไปทางเกินไปเยอะไม่หนักนะไม่ถึงขีดเลยติดไว้ดีกว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไว้เลยหรือว่าเป็นอันที่2นะไม่ใช่อันหลักเป็นอันที่2เป็นอันที่3ที่ติดสำรองไว้ในกระเป๋าพวกนี้ดีครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของมีสีอะไรเหลืออยู่บ้างนะฮะท่านลองสอบถามทาง Orada Battery เขาดูแล้วกันก็ออกมากันครบเลย5สีนะครับทีนี้ชอบ สีไหนแบบไหนก็ ลองดูกันไป อันนี้แดงอ่ะแดงใช่ละแดงอันนี้ ดำ นี่ก็คากิอันนี้ blue นะครับอันนี้จะเป็น olive หรือเขียว เขียวมะกอกดูชัดๆเนาะเดี๋ยวผมให้ดูบนพื้นขาวดีกว่านี่กล้องผมก็พยายาม เซตไว้ balance ให้มันสีตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้เนาะ blue เป็น dark blue นะ blue เข้มๆเลยสวยเหมือนกันนะมันสวยทุกสีเลยอะ Red นี่มันก็ไม่เชิงไม่ใช่เป็นแดงแจ๋นะไม่ใช่ red แจ๋เป็นสีฝรั่งเรียก maroon สีเปลือกมังคุดคนไทยเรียกสีเปลือกมังคุดสี maroon ต่อมาสีเขียว olive green หรือ OD green นั่นเองสีดำนี่คงไม่ต้องบรรยายแล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้ก็ดำมาแหละนะ อันนี้คากิหรือสีกากีน่ามีไว้ให้ครบเหมือนกันนะ200กว่าบาทเองตอนก่อนแรกๆมันแพงนะมันต้อง400กว่าบาทอันนี้ลดลงมาเยอะเลยนะเนี่ยทีนี้การเก็บรักษาระวังอย่าให้โดนความชื้นโดนฝุ่นอะไรมากนะฮะเพราะว่าฝุ่นกับความชื้นเนี่ยเป็นอันตรายที่สุดแล้วสำหรับ multitool ถ้าเผื่อไม่มีซองพกไม่มีอะไรมาให้เราก็ใส่ถุงพลาสติกหรือใส่ถุงซิปก็ได้ครับเวลาหยิบใช้มันก็จะได้ง่ายๆหน่อยก็ยังดีกว่าเปลือยๆไว้เนาะจะบำรุงรักษาใช้พวก dry lube ก็ได้นะเทฟลอนอ่ะน้ำมันที่พ่นแล้วแห้งอ่ะไม่ได้ไหลเยิ้มเหมือนพวกโซแนกพวก WD40 อะไรพวกนั้นนะแต่จะว่า WD40 ก็ไม่ได้เพราะ WD40 ที่เป็นเทฟลอนอ่ะผมก็ใช้อยู่ที่เป็น dry lube นะ ก็ใช้ของ WD40 อยู่ด้วย ก็ใช้ดีใช้ล้างน้ำใช้อะไรได้นะครับเป็นสแตนเลสทั้งตัวเลยถ้าเผื่อจำเป็นจะต้องล้างน้ำก็ลงได้เลยแล้วกางใบออกสะบัดเป่าให้แห้งหรือว่าถ้าเผื่อมีตัวเป่าลมก็ช่วยซะหน่อยถ้าเผื่อลงน้ำแล้วต้องหยอดสารหล่อลื่นใหม่ทุกครั้งนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีสนิมอยู่ตาม จุดหมุนอะไรต่างๆพวกนี้ dry lube กระป๋องหนึ่งก็200กว่าบาท Superlube นี่มี หลายหลายราคานะหลอดเล็กๆ100กว่าบาทหลอดใหญ่อย่างที่ผมใช้เนี่ยก็ ไม่รู้กี่ร้อยมันจำไม่ได้ละเพราะผมใช้เยอะไงผมใช้ในงานซ่อมกล้องด้วยใช้อย่างอื่นด้วยสารพัดเลยก็สำหรับท่านที่สนใจสอบถามกันดูนะครับถ้าราคานี้โอ้ผมว่าคุ้มและน่าใช้มากๆมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเอาไว้พิจารณากันดูนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ